5 อาหารครับที่จะทำให้ร่างกายของท่านนั้นหยุดเผาไขมันแบบทันทีทันใดเลยนะครับ
1, 2, 3, come on!
สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 อาหารครับที่จะทำให้ร่างกายของท่านนั้นหยุดเผาไขมันแบบทันทีทันใดเลยนะครับลดพุงลดเอวลดต้นขายากมากๆครับและยังไม่พอครับเสี่ยงไขมันเกาะตับแบบสุดๆครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับโอเคครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ5อาหารครับที่จะทำให้ร่างกายของท่านหยุดเผาผลาญไขมันทันทีนะครับทำให้ท่านเนี่ยลดพุงลดเอวลดต้นขายากแบบสุดๆในชีวิตเลยนะครับไม่พอครับเสี่ยงไขมันเกาะตับด้วยนะครับอันตรายแบบสุดๆ5อาหารนี้ครับโอเคไปลุยกันเลยครับอาหารชนิดแรกครับนั่นก็คือน้ำอัดลม0กิโลแคลอรี่ครับท่านฟังไม่ผิดแล้วครับน้ำอัดลม0กิโลแคลอรี่นั่นแหละครับที่ท่านรู้สึกว่ามันน่าจะดีต่อสุขภาพเนาะเพราะมัน0กิโลแคลอรี่ดื่มเท่าไหร่ก็ได้มันไม่อ้วนนี่นะผมบอกว่ามัน0กิโลแคลอรี่จริงครับแต่มันไม่อ้วนมันไม่จริงครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวน้ำอัดลม0กิโลแคลอรี่นั้นเนี่ยมีสารทดแทนความหวานที่กระตุ้นอินซูลินสูงมากๆครับเมื่อกระตุ้นอินซูลินปุ๊บร่างกายจะหยุดเผาผลาญไขมันทันทีนี่คือ key ครับนี่คือประเด็นดังนั้นถ้าท่านอยากเผาผลาญไขมันตลอดเวลาท่านต้องพยายามทำให้ร่างกายไม่โดนกระตุ้นอินซูลินเช่นการทำ intermittent fasting หรือการทานอาหารที่กระตุ้นอินซูลินต่ำเช่นอาหารที่มีไขมันชั้นดีสูงและไม่มีสารทดแทนความหวานที่กระตุ้นอินซูลินนั่นเองครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่2ครับอันนี้นะครับก็ชอบทานชอบดื่มกันมากนั่นก็คือกาแฟ 3 in 1 นั่นเองครับกาแฟ 3 in 1 นะครับมันก็สมชื่อครับมีอยู่3อย่างครับแต่ปริมาณไม่เท่ากันครับกาแฟมีอยู่ 10% นะครับครีมเทียมกับน้ำตาลเหลืออีกอย่างละครึ่งครับก็คือ 90% เนี่ยเป็นครีมเทียมกับน้ำตาลดังนั้นท่านได้ครีมเทียมกับน้ำตาลไปเต็มๆฮะกาแฟมีนิดเดียวถ้าท่านทานทุกเช้าหรือทานเช้ากลางวันเย็นระบบเผาผลาญของท่านจะหยุดชะงักไปแทบทั้งวันนะครับอันตรายจริงๆครับและการที่เราได้รับครีมเทียมหรือ processed food ต่างๆหรือน้ำตาลที่แบบเขาเรียกว่า refined sugar เลยคือเป็นน้ำตาลที่แบบน้ำตาลทรายขาวอะไรพวกนี้นะครับก็จะยิ่งทำให้ร่างกายโดนกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆนะครับทำให้ดื้ออินซูลินเสี่ยงเป็นเบาหวานเสี่ยงเป็นไขมันเกาะตับนะครับลดพุงลดเอวยากมากนะครับอนาคตลำบากแน่นะครับต่อมาครับอาหารชนิดที่3ครับนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับอันนี้เลยนะครับปลายเดือนนะครับคนไทยเราชอบมากนะครับหลังจากเราลุ้นหวยเสร็จนะฮะก็ไปซื้อมาม่ากันนะฮะคลาสสิก <laughs> ขออนุญาตตัดนะครับเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับโอเคครับคราวนี้ตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยก็เลยบอกเลยครับว่า มันมีแป้งสูงมากๆนะครับมันมีแป้งสูงมากๆมีน้ำตาลสูงมากๆนะครับถือว่าเป็น processed food เป็น processed food เพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนั่นเองนะครับต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะกระตุ้นอินซูลินได้สูงมากๆแล้วก็ตัวผงชูรสเนี่ยก็ถือว่าเยอะเลยพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่าน จะต้องจำเป็นนะครับ ยากลำบากขัดสนช่วงปลายเดือนจริงๆผมแนะนำเป็นไข่ต้ม3ฟองน่าจะ work กว่านั่นเองครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่4ครับนั่นคือน้ำผลไม้ 100% ครับท่านฟังไม่ผิดครับน้ำผลไม้ 100% ที่เราคิดว่ามันน่าจะดีต่อสุขภาพผมบอกว่าวิตามินเนี่ยมันได้เยอะจริงๆล่ะแต่น้ำตาลจากน้ำผลไม้เนี่ยค่อนข้างอันตรายถ้าท่านทานผลไม้สดเช่นส้ม2ผลผมว่ามันโอเคแต่ท่านทานน้ำผลไม้2แก้วผมว่ามันไม่โอเคเพราะแก้วหนึ่งประกอบด้วยส้มประมาณ10ผลซึ่งมีน้ำตาลประมาณ24กรัมหรือ6ช้อนชาซึ่งเป็นขีดสูงสุดที่แนะนำต่อวันของคนไทยไม่ให้เกินอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ท่านจะเสี่ยงเบาหวานเสี่ยงไขมันพอกตับนะครับหรือว่าเสี่ยงที่มีไขมันรอบเอวสูงเนี่ยและระบบเผาผลาญพังเนี่ยเยอะมากๆครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่5ครับนั่นก็คือขนมซองต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งอบกรอบแผ่นหยักแผ่นเรียบนะครับรสสาหร่ายรสปูอัดรสอะไรก็ตามนะครับมันก็คือแป้ง และผงชูรสและเกลือนะครับทุกอย่างที่รวมกันนั้นสามารถทำให้สุขภาพของท่านแย่ได้นะครับและก็ทำให้ระบบเผาผลาญของท่านนั้นแย่แบบสุดๆนะครับดังนั้นแล้วนะครับ5อาหารชนิดนี้ถ้าท่านอยากมีสุขภาพดี อยากหุ่นดีตลอดชีวิตไม่อยากมีโรคเรื้อรัง 5 อาหารชนิดนี้นะครับห่างได้ยิ่งดีครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย